สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสนจหรือ Snack Jack เช่นเคยครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าบลูทูธตัว A10 ครับลำโพงบลูทูธขนาด 10 นิ้วครับพลังเสียงนี่โอ้โหบอกเลยครับจัดจ้านมากเลยครับตัวนี้ให้เบสที่หนักแน่นแล้วก็กลางแหลมที่คมชัดมากครับตัวนี้รายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างมาดูกันครับผมดอกลำโพงตัวนี้ครับก็จะเป็นดอก sub bass ขนาด 10 นิ้ว 1 ดอกครับแล้วก็กลาง 4 นิ้วอีก 2 ดอกครับแหลม 2 นิ้วอีก 2 ดอกกำลังขับอยู่ที่ 200 วัตต์แบตเตอรี่ก็อยู่ 7,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับมาดูในส่วนของ volume เพิ่มเสียงลดเสียงกันครับผมตัวข้างล่างนะครับจะเป็น volume ของไมค์ทั้งหมดจะเป็นไมค์ลอยหรือไมค์ใสก็ได้เราสามารถเสียบได้ครับหรือจะเป็นเครื่องดนตรีมาเสียบก็ได้ครับใน 2 ช่องนี้สามารถปรับเบสและกลางแหลมได้มี Echo ในตัวด้วยครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็คแบตเช็คแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่เราเหลืออยู่กี่ขีดเหลืออยู่เท่าไหร่ครับสามารถเปิดอีกนานได้เท่าไหร่ครับผมเราสามารถดูได้ข้างบนก็จะเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงของเปิดเพลงบลูทูธตอนเชื่อมบลูทูธครับเชื่อมจากสาย AUX ครับตอนนี้มีช่องเสียบ AUX in ให้ 1 ช่องครับผมสามารถปรับเบสและกลางแหลมได้อีกเหมือนเดิมครับยังไม่พอครับข้างหลังก็จะเป็นไฟ 2 ระบบครับสามารถเสียบไฟบ้านได้ครับเราจะเปลี่ยนโหมดได้ครับเปลี่ยนโหมดกดข้างล่างก็จะเป็นไฟแบตเตอรี่ของเราในตัว 7,000 มิลลิแอมป์ครับถ้ากดขึ้นข้างบนก็จะเป็นไฟบ้าน 220 โวลต์ของเราสามารถเปิดเพลงได้ทั้งวันครับตัวแบตเตอรี่ก็สามารถเปิดเพลงได้ถึง 5-6 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับด้านข้างก็จะมีหูยกหูจับไปให้ครับสามารถยกได้สะดวกครับสำหรับเจ้าตู้ใบนี้น้ำหนักก็ประมาณ 20 กิโลเท่านั้นเองสามารถยกคนเดียวก็ได้ครับตอนนี้ไม่หนักมากนะ <laughs> การออกแบบก็เป็นงานหุ้มหนังมาให้ทั้งหมดตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มมีโลโก้เอกซาวสีทองให้ตัดดำไปสวยๆครับตอนนี้ข้างล่างก็จะมียางกันลื่นให้อีก 4 จุดครับกันลื่นกันตกกันไหลครับตอนนี้เปิดเบสหนักๆตู้ไม่ไหลแน่นอนครับสำหรับเจ้า A10 ตัวนี้ในราคาเพียงแค่ 11,900 บาทเท่านั้นเองส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกเช่นเคยครับผมเสียงจะเป็นยังไงไปฟังกันครับผม
บุษบาอยู่ไหนบุษบาเอ้ย
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
เป็นยังไงกันบ้างครับได้ฟังเสียงแล้วกับเจ้าตัวบลูทูธ A10 ของเราจากบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิของเราครับใครที่สนใจก็สามารถมาสั่งซื้อได้ในที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดหรือว่าโทรมาที่ 087-259-5909 ครับผมหรือจะมาฟังเสียงจริงก่อนตู้จริงก่อนที่บริษัทสาขา 2 ของเราหรือสาขา 1 ของเราก็มีของเหมือนกันครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า A10 ตอนนี้ในราคาเพียงแค่ 11,900 บาทเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ